สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมข่าวพิเศษนะครับ จันทร์ที่ 21 ธันวาคม 2563 ครับ ตี 5:45 นาทีนะฮะ ตื่นขึ้นมาอ่านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับจันทร์ที่ 21 ธันวาคม 2563 ครับรีวิวนะครับรีวิว หน้า1เดลินิวส์แล้วก็พาดหัวข่าวบางเรื่องนะฮะ ครับ ขอบคุณเดลินิวส์นะฮะ โควิดสมุทรสาครลาม7จังหวัดกทมกฎเหล็กคุมเข้มนะครับงดจัดปีใหม่ สั่งปิดโรงเรียน ตั้งจุดสกัด ป่วยพุ่งทะลุเฉียดนะฮะ700 คน 8 จังหวัดเสี่ยงไวรัสมรณะโควิด -19 ลามวิกฤตหนักเคสตลาดกลางกรุงสมุทรสาครทะลุ ป่วยทะลุ689 รายแพร่เชื้อ3จังหวัด ศูนย์นครปฐมกทม สมุทรปราการนะครับเร่งสแกนเชื้ออีกกว่า 10,000 คนใน 8 จังหวัดด่วนนะครับสาธารณสุขระบุจุดมหาชัยระบาดรอบใหม่ครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศ ตั้งเป้า คุมให้ได้ใน 4 สัปดาห์เตือนนักข่าวลงพื้นที่รีบพบปะหมอประเมินความเสี่ยง เผย ต้องมีตรวจโรคนะครับไปต่อหน้า 2 ด้านบนนะฮะด้านบนวันนี้ก็อยู่ในความสนใจเลยครับ ศึกชิงนายกอบจ.เดือดวิทยาผงาดที่หัวหาดเมืองชลบุรีนะครับ วิทยาคุณปลื้มอุดมไกรวัฒนุสรณ์แก้วบัวสายครับ สำหรับคุณวิทยาก็ชลบุรีนะฮะคุณอุดม ไกรวัฒนุสรณ์นี่ก็ สมุทรสาครนะครับแล้วก็คุณนันทิดาแก้วบัวสายก็ นายกอบจ.สมุทรปราการนะครับ อันนี้สกัดโควิดครับ เจ้าที่ตั้งจุดคัดกรองวางลวดหนาม ปิดพื้นที่เป็นแนวยาวไม่ให้ผู้พักอาศัยตลาดกลางกุ้งและ หอพักศรีเมืองจังหวัดสมุทรสาครเข้าออกเด็ดขาดหลังพบแรงงานต่างด้าวและพี่น้องประชาชนติดเชื้อโควิด จำนวนมากระบาดไปยังจังหวัดใกล้เคียงครับหึ่มเชื่อนเมียไฮโซนางแบบดังพัวพัน บุหรี่ไฟฟ้านะครับหอบพริตตี้ลุยโปรโมท ที่ลงโปรโมทนะครับ อันนี้ใช้สิทธิ์ ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับใช้สิทธิ์นายวิรัตเจริญวงศ์ผอ.กต.จังหวัดฉะเชิงเทราเดินทางไปติดตามการ เลือกตั้งนายกอบจ.และอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มคนผู้พิการเลือกตั้งนะฮะ อันนี้มาแล้วแม้มีคดีสตรีมเมอร์อาชีพนี้ก็มีกฎชีวิต หยุด I.O. นะฮะหยุด I.O. ความเกลียดชังเปิดพื้นที่ คุยแก้ขัดแย้งเนี่ยฮะ I.O. ประชาชน I.O. คือปฏิบัติการข่าวสารนะครับ ชะสมานฉันท์แค่กระดาษ ลูกชายข้องใจปมสังหารผอ.หิ้วมือปืนทำแผนชาวบ้านแค้นรุมยำลูกชายไม่เชื่อคำสารภาพนะครับ วอนบิ๊กตู่ชวนผบ.ทัพเป็นแกนนำสร้างสันติ อันนี้คุมทำแผนครับ พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรผบ.จังหวัดเพชรบุรีนะครับคุมตัวนายเด่นภูมิสังทอง อายุ 22 ปีไปทำแผนบุกยิงนายแพทย์ชุมพล เดชะอำไพผอ.โรงพยาบาลพระจอมเกล้า เพชรบุรีนะฮะและเจ้าของ คลินิกแพทย์ชนบทอ้างไม่พอการทำงานการบริการของโรงพยาบาลและเสพ ยาเสพติดจนคลั่ง โอ้โหเสียดายจะบุคลากรการแพทย์จังเลย โอ้โห นี่เป็นปัญหาสังคมจริงๆนะครับ ก็นี่คือหน้าหนึ่งของ Daily News ครับแฟนรายการครับหน้าหนึ่งของ Daily News นะครับวันนี้ครับ หน้าหนึ่ง Daily News เราไปดูในเว็บไซต์ Daily News กันสักนิดหนึ่งดีไหมฮะ dailynews.co.th นะครับถ้าเกิดใครอยากจะ อ่านนะฮะ ดูสักนิดหนึ่ง ผมอยากรู้ใครเป็นนะสว.กองโค่นแชมป์2สมัยสว.กองผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่จากพรรคเพื่อไทยคว้าชัยเหนือบุญเลิศบุญนพกร แชมป์เก่า2สมัยในศึกช้างชนช้างครับ สรุปชนะนะครับ อันนี้รายชื่อว่าที่นายกอบจ.อัปเดต นี่แฟนรายการลองดูเพิ่มเติมนะครับ Daily News นะครับ Daily News Daily News นี่ฮะ ไม่รู้คณะก้าวไกลได้กี่เสียงนะครับแต่คนนี้ ตั้งใจมุ่งมั่นมากปทุมธานีครับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนี่ฮะมุ่งมั่นมากๆคุณนันทิดาแก้วบัวสายได้แล้วนะครับ เพื่อไทยชนะนะครับเชียงใหม่ การ์ตูนนี่ดูการ์ตูน การเมืองก็สนุกดีนะฮะ การ์ตูนขวดวันนี้ บอกว่าติดคุกขาดอิสรภาพเสียเวลานี่เป็ดเหลืองนะเป็ดเหลืองใคร แต่บางคนติดคุกได้กำไร ณัฐวุฒิใส่เกลือได้กำไร EM ติดข้อเท้าแหมนี่ตลกร้าย ตลกร้ายครับตลกร้าย อันนี้ที่ไหน น้องธรรมนัสปักธง ชนะขาด สนามเลือกตั้งนายอบจ.พะเยา นายอัคราพรหมเผ่าน้องชายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ชนะขาดทิ้งนายชัย ประพันธ์สิงห์ชัยจากคณะก้าวหน้าปักธงสำเร็จครับ ปักธงสำเร็จนะครับอันนี้อะไรไพเจนที่ไหน ไพเจนร้อยตำรวจเอกไพเจนมากสุวรรณทีมประชาธิปัตย์พลิกแซงพลเอกสุชาติจันทรโชติกุลทีมสงขลาประชารัฐช่วงท้ายก่อนเข้าวิน คว้าชัยนายกอบจ.ยังไม่เป็นทางการครับ การต่อสู้ทางการเมืองครับ ท้องถิ่น สแกนดู นันทิดานั่งนายกอบจ.ปากน้ำครับโหแน่นอนมากคุณนันทิดา โอเคครับแฟนรายการครับขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับแล้วก็ ขอบคุณมติชนมากๆเลยครับ ไม่ใช่มติชน เดลินิวส์ครับดูสิเช้า มาก็ยัง <laughs> มึนๆอยู่นิดๆฮะ โอเคครับแฟนรายการครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณเดลินิวส์ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ